สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้อยู่ในพระคัมภีร์สุภาษิตบท20ข้อที่8นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าผู้ขจัดความชั่ว ในพระคัมภีร์ฉบับ 2011 นะครับพระราชาผู้ประทับบนบัลลังก์พิพากษา ย่อมทรงฟัดล่อนความชั่วทุกอย่างออกไปด้วยพระเนตรของพระองค์ ตอนนี้พออ่านปั๊บเนี่ยนึกถึงอะไรทราบไหมครับผมนึกถึงภาพซุปเปอร์แมนครับที่สายตาเลเซอร์ <laughs> แล้วก็พ่นไฟออกมาเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นครับพระคัมภีร์ตอนนี้ไม่ได้หมายถึงสายตาเลเซอร์แต่กำลังหมายถึง กษัตริย์ที่มีลักษณะชอบธรรม3ประการด้วยกันประการที่1ก็คือทรงเปี่ยมด้วยความชอบธรรมครับไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือผู้ตำแหน่งสูงประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีหรือผู้พิพากษาหัวหน้าศาลอะไรก็ว่าไปนะครับคนเหล่านี้จะต้องมีลักษณะที่เหมือนกับพระเจ้าที่ทรงมีก็คือความชอบธรรมพระเจ้าทรงเป็นความชอบธรรมพระองค์จึงช่วยเหลือคนชอบธรรมได้คำว่าประทับบนบัลลังก์แห่งความยุติธรรมหมายถึงพระองค์เองจะต้องดำเนินชีวิตอย่างยุติธรรมตัดสินอย่างยุติธรรมตัดสินโดยขอบเขตและขอบเขตของกฎหมายอย่างถูกต้อง กษัตริย์จะต้องเป็นแบบนั้นพระคัมภีร์จึงได้ทำให้เราเลียนแบบว่าในเวลานี้เราสามารถจะเลียนแบบเราสามารถจะขจัดความชั่วไปได้เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรม นะครับ อยู่ในขอบเขตของความชอบธรรมและเมื่อต้องใช้อำนาจที่เรามีเราจะใช้อย่างชอบธรรมอยู่บนกฎเกณฑ์ที่ถูกต้องพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้เปี่ยมด้วยความชอบธรรมแม้แต่บนกางเขนที่สุดพระองค์ก็ทรงสำแดงถึงความชอบธรรมของพระองค์ความงดงามความดีงามโดยการพร้อมที่จะอภัยให้กับคนบาปทุกคนนั่นคือประการที่1ครับประการที่2กษัตริย์ผู้สามารถขจัดความชั่วร้ายเพราะว่าพระองค์ทรงเปี่ยมด้วยปัญญาพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงกษัตริย์ที่ชอบธรรมย่อมฟัดล่อนข้าวชั่วความชั่วทุกอย่างออกด้วยพระเนตรของพระองค์มันเป็นภาษาฮีบรูนั้นมันหมายถึงการร่อนข้าวสาลีออกไปโดยแยกข้าวสาลีดีออกจากแกลบซึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังพูดถึงพระราชาที่มีปัญญาเวลามองเห็น ข้าวสาลีอยู่เมื่อฟัดไปก็จะมองเห็นแกลบเขาจะฟัดให้แกลบมันลอยขึ้นครับน้ำหนักของเม็ดข้าวก็จะอยู่ส่วนแกลบนั้นก็จะออกไป เขาก็จะมีปัญญาแบบนั้นที่จะฟัดล่อนข้าวออกไป ในพระคัมภีร์สุภาษิตบท20ข้อ26บอกว่าพระราชาทรงมีปัญญาฟัดล่อนคนอธรรม ซึ่งหมายถึงคนชอบธรรมที่มีปัญญากษัตริย์ที่มีปัญญาคนชอบธรรมที่มีปัญญาจะมองเห็นสิ่งถูกต้องสิ่งผิดสิ่งดีสิ่งไม่ดีสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งไม่ยุติธรรมและเขาจะรักษาสิ่งดีไว้และแกลบซึ่งหักซึ่งไร้ค่าความอธรรมเหล่านั้นจะแยกออกไปและทำลายเสีย นะครับ เราเองเหมือนกันครับเมื่อเราเองนั้นรับปัญญาจากพระเจ้าเราสามารถแยกแยะอะไรถูกอะไรผิดและเราต้องยึดถือสิ่งเหล่านั้นครับอะไรถูกเราสนับสนุนอะไรผิดเราต่อต้านนะครับอันที่3พระองค์ทรง กษัตริย์ที่ทรงเปี่ยมด้วยพระฤทธานุภาพก็จะสามารถขจัดความชั่วได้ กษัตริย์องค์นี้นะครับเมื่อประทับบนบัลลังก์คำว่าบัลลังก์หมายถึงมีอำนาจนะครับไม่ใช่แค่มีคำแนะนำแต่มีอำนาจอยู่ที่นั่น และเมื่ออำนาจมาจากความชอบธรรมมาจากปัญญาเนี่ยนะครับก็จะสามารถใช้อำนาจนั้นอย่างถูกต้องประโยคนี้หมายถึงกษัตริย์ทรงใช้อำนาจตามที่พระองค์ทรงมีเพื่อจะกำจัดความชั่วร้ายให้หมดไปถ้าไร้อำนาจก็เป็นแค่การมองเห็นด้วยปัญญาซึ่งไม่เกิดประโยชน์อะไร ในฮาบากุกบอกว่าพระเนตรของพระองค์บริสุทธิ์เกินกว่าจะทอดพระเนตรความชั่วทรงมองดูบาปไม่ได้ฉะไหนพระองค์ทอดพระเนตรคนทรยศทรงเงียบอยู่เมื่อคนอธรรมกลืนที่คนที่ชอบธรรมกว่าตัวเขาหรือพระคัมภีร์ตอนนี้กำลังบอกว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับพระองค์จะไม่ปล่อยให้ความชั่วชนะได้ดังนั้นเองวันนี้แม้เราเองนั้นจะดูเหมือนว่าคนชอบธรรมกำลังคึกคะนองมากขึ้นไม่ต้องห่วงครับด้วยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระเจ้าจะจัดการแน่แต่ขณะเดียวกันเราสามารถเลียนแบบพระเจ้าได้โดยขอชีวิตของเราให้ดำเนินชีวิตโดยชอบธรรมชีวิตที่เปี่ยมด้วยปัญญาของพระเจ้าและขอให้ใช้ชีวิตตามอำนาจที่พระเจ้าให้พระเจ้าให้อำนาจอะไรเราให้สิ่งนั้นโดยทำสิ่งนั้นนะครับโดยเริ่มต้นจากเมื่อเห็นสิ่งผิดจะไม่ได้ให้เกียรติจะไม่ยอมร่วมมือจะต่อต้านอำนาจที่ไม่ถูกต้องและวิงวอนขอความยุติธรรมให้เกิดขึ้นและในเวลาของพระเจ้าสิ่งเหล่านั้นก็จะถูกขจัดออกไป ขอพระเจ้าใช้เราเป็นเครื่องมือของพระเจ้าครับที่ขจัดความชั่วโดยการดำเนินชีวิตด้วยความชอบธรรมด้วยปัญญาและด้วยใช้สุดกำลังของเราขอบใจพรครับ